เข้าสู่ระเบียบวาระที่1นะเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับก็ในฐานะประธาน อนุกรรมการนะครับได้มอบข้อพิจารณาเลยครับ
ครับผมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนะครับ มีคณะอนุกรรมการเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 10 ท่านนะครับ ผู้เข้าพศ 2564 จำนวน 2 สหกรณ์ 4 สัญญาเป็นเงิน 4,500,000 บาท และขอผ่อนผันขยายเวลาชำระหนี้กองทุนพัฒนาสหกรณ์จำนวน 1 สหกรณ์ 1 สัญญาเป็นเงิน 2 ล้านบาทจำนวน 1 ล้านบาทถ้วนวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาปัจจัยการผลิตพันธุ์ปลานะครับในการประกอบอาชีพของสมาชิกด้านการประมงภายในระยะเวลาที่กำหนดจะต้องเสียค่าปรับสำหรับเงินต้นที่ชำระไม่ได้ในอัตราร้อยละ 6 ต่อปีอีกส่วนหนึ่งต่างหากดังมีรายละเอียดเพิ่มเติมขออนุญาตครับประกันหนี้ดังกล่าวเพื่อพัฒนาสหกรณ์ข้อ 6 วรรค 2 โดยการจัดสรรกำไรสุทธิส่งเสริมสหกรณ์ด้วยการบริหารเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์วงเล็บ 1 สหกรณ์ทุกประเภทวงเล็บ 2 มีทุนไก่เกลี่ยหนี้การประนีประนอมผ่อนผันแผนการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ต้องมีรายได้คุ้มทุนต่อการลงทุนวงเล็บ 4 มีหลักประกันเงินกู้ด้วยความรอบคอบแล้ว ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทองกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของสหกรณ์ปีอาหารปลาโดยมีเงื่อนไขนะครับเหมือน 5.1.2 ระหว่างทองจำกัดจำนวน2สัญญาเป็นเงิน 1,500,000 บาทถ้วนขอให้สหกรณ์การเกษตรบางเสด็จจำกัดผ่อนผันการและขยายเวลาชำระหนี้เป็นเวลา1 ปีตั้งแต่ให้จัดทำบันทึกต่อท้ายแก้ไขเพิ่มเติมหนังสือเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ในฐานะเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้เข้าเฉลี่ย คงเหลือต้นเงินตามคำพิพากษาจำนวน 5,615,287 บาท 67 สตางค์ดอกเบี้ยจำนวน
851,000 กว่าบาท เพิ่มเป็น
1,000 บาทนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดได้รับแจ้งจากกรมส่งเงิน 7,937 บาท 7
เดี๋ยวพี่โทรหาพาณิชย์ก่อน
นะครับ
ผมโทรหาแล้ว
ก็ ถือว่าจบไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ปีนี้จะได้แค่2โครงการ ครับบาทนะวัตถุประสงค์เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตมาจำหน่าย
ค่ะในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอ่างทองโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะมีโครงการให้ความช่วยเหลือกับสหกรณ์นะภาคการเกษตรในจังหวัดอ่างทองในการช่วยเหลือในเรื่องของการลดดอกเบี้ยลดภาระหนี้ให้กับสมาชิกเป็นการต่อเนื่องจากการเกิดโควิด -19 เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราเป็นการช่วยเหลือลดต้นทุนให้กับสมาชิกได้เสียดอกเบี้ยถูกเป็นการช่วยเหลือให้สมาชิกมีเงินเหลือใช้จ่ายในครัวเรือนมากขึ้นนะคะสหกรณ์ก็มีโครงการช่วยเหลือในการส่งเสริมนะคะส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกเพื่อให้สมาชิกมีรายได้เสริมนอกจากการทำการเกษตรในการดูแลครอบครัวนะคะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการครองชีพให้กับตัวสมาชิกของสหกรณ์นะคะอีกโครงการหนึ่งนะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ให้เงินอุดหนุนในการที่ให้การโครงการสนับสนุนการจัดไร่นานะไร่นาในสวนในพื้นที่ของสมาชิกสหกรณ์ในเขตอำเภอโพธิ์ทองขุดบ่อบาดาลนะคะได้ใช้ในการ มีน้ำใช้ในการเกษตรนะคะได้เป็นการลดต้นทุนให้กับสมาชิกเนี่ยได้มีค่าใช้จ่ายลดลงในการได้น้ำจากบ่อบาดาลเอามาทำปลูกพืชในการประกอบอาชีพและในการใช้จ่ายในครัวเรือนทำให้ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเกษตรที่ได้จากน้ำจากบ่อบาดาลนะคะกรมให้การสนับสนุนมาให้การขุดบ่อบาดาลนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะในโครงการของกองทุนอย่างเช่นกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยได้พิจารณาอนุมัติวงเงินกู้ยืมกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้กับสหกรณ์จังหวัดอ่างทองในปี 2564 นี้ถึง 29.6 ล้านบาทนะคะเพื่อเอามาให้กับสหกรณ์ภาคการเกษตรเนี่ยได้กู้ยืมไปใช้ในการบริหารงานในสหกรณ์ดูแลสมาชิกสหกรณ์ในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ปัจจัยการผลิตให้กับสมาชิกนะคะแล้วก็ให้ดูแลในเรื่องของการดูแลสมาชิกในการเป็นอยู่จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกนะคะเป็นการช่วยเหลืออีกด้านหนึ่งของสมาชิกสหกรณ์ค่ะกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะดูแลอย่างต่อเนื่องไปทุกๆปีค่ะ ก็ติดต่อได้ที่สหกรณ์ต้นสังกัดหรือสหกรณ์ต้นสังกัดก็จะมีการประสานงานร่วมมือมาทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพื่อส่งแจ้งให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ทราบในความต้องการของสหกรณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือให้กับสมาชิกค่ะ